ตาลออกมาดูคอนโดว่า มีใครมาอยู่คอนโดของตาลบ้าง อื้อหือ มาทำความสะอาดมาถูใช่ไหมตาล มันร้อนนะตาลเข้าบ้านเถอะ ตรงนี้อากาศร้อนลูก คอนโดของตาลยังอยู่ น้ำตาล หนูดำไม่ได้มาขโมยไปลูก ไหนไหนโอ้ ไอ้อ้วนของฉัน ดูตาลทำสิ ตาลทำสิตาลจะอยู่คอนโดไม่ค่อยได้ เพราะว่า มัน มันไม่น่าจะ มันจะลำบากนิดนึงเห็นไหมมันก็จะเป็นช่องๆ แต่สำหรับแมวตัวใหญ่เนี่ยอยู่ลำบากนิดนึง อ้วนๆอย่างตาลเนี่ยอยู่ยาก ตาลอยู่ได้แต่บ้าน อันนี้มาเทสๆดูตาลทำ โอ้นั่งเป็นนายแบบเลย นั่งเป็นนายแบบดูสิ ตรงนี้นายตาลจะนั่งแล้วก็มีที่เหลือนิดเดียวเนี่ยตรงนี้ ตูดใหญ่ ตาลตูดใหญ่ อืม